สวัสดีค่ะ ชื่อพิมนาคำไฮนะคะ วันนี้นะคะเรามาดูพิมนาคำไฮว่าพิมนาคำไฮจะดื่มน้ำหมดแก้วนี้หรือเปล่านะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะเป็นน้ำนะคะ นี่พิมนะคะ พิมเป็นน้ำนะคะ แล้วก็จะเทใส่เลยนะคะ ว้า มันฟองนะคะทุกคน มันกระเด็นนะคะ มันกระเด็น ตายแล้ว ตายแล้ว เทเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ มาดูกันเลยนะคะว่าพิมพ์จะกินน้ำหมดแก้วใหญ่นี้หรือเปล่านะคะ ดูกันเลยค่ะ แบบว่าชิลๆนะคะทุกคน ชิลๆ มาลุ้นพร้อมๆกันนะคะว่า พิมพ์จะดื่มหมดหรือไม่หมดนะคะ ในคลิปที่หนึ่งนี้ทุกคนก็จะรู้นะคะว่าพิมพ์ดื่มหมดหรือไม่หมดนะคะ ดื่มน้ำนะคะ ตอนนี้ ครึ่งนาทีแล้วยังไม่ถึงครึ่งแก้วเลยนะคะทุกคนผ่านไปครึ่งนาทีแล้วนะคะ เกือบครึ่งแก้วแล้วนะคะทุกคน อ่ะเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะคะว่า พิม นาคำไฮ ดื่มไม่หมดนะคะ ดื่มได้แค่ครึ่งแก้วเองนะคะ ทุกคนน่าเสียดายมากๆนะคะ เรารอมาดูคลิปที่2กันนะคะว่าจะมีอะไรเด็ดๆมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ติดตามได้นะคะในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย